สวัสดีครับ FIFA Mobile 2022 นะครับเซิร์ฟ Japan นะครับหรือเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำอีเวนต์เพื่อจะได้ตัวฟุตบอลโลกหรือนักเตะฟุตบอลโลกนะครับผม ก็ มาที่เปิดที่มาเกมเปิดมาที่เกมนะครับผมแล้วก็ มาที่โหมดอีเวนต์นะครับว่า นะครับแล้วก็ไปดู เนี่ยครับจะเป็น 3 เมนูนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูแต่ละเมนูแต่ละตัวนะครับว่าทำยังไงถึงจะได้ฟุตบอลตัวฟุตบอลโลกมานะครับผม ก็คลิกไปที่โหมดแรกเลยนะครับ FIFA World Cup 2022 ตรงนี้ครับคลิกเข้ามาครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับจะเป็น Chapter 1 นะครับ Chapter 2 นะครับ Chapter 3 แล้วก็ Chapter 4 ครับทั้งหมดจะเป็น 4 Chapter ด้วยกันนะครับผมตรงนี้ก็ ให้ทำภารกิจนะครับทำแต่ละวันนะครับผมเก็บภารกิจก็คือว่าดูตรงนี้ครับ เราจะได้ภารกิจที่ทำเสร็จก็จะได้โทเค็นมาครับตรงนี้ โทเค็นของแอดก็อยู่ที่ประมาณ 565 นะครับตัวนี้เป็นโทเค็นในการใช้ ในการสุ่ม นักเตะฟุตบอลโลกนั่นเองนะครับผม อย่างตัวนี้นะครับมาดูครับตัวนี้ เก็บโทเค็นนะครับสามารถเก็บได้ฟรีนะครับก็คือสามารถเก็บได้ทุกๆวันนะครับผมตัวนี้จะได้มาที่5โทเค็นนะครับเรากดคลิกรับได้เลยครับผม ตัวนี้ตัวเกมเขาจะให้มาฟรีนะครับแต่ละวัน นี่ครับแล้วตัวกลางก็ให้มานะครับ ตัวนี้ตัวกลางก็จะได้20ตรงนี้แอดเก็บไปแล้ว อันที่3นี่ยังไม่เปิดครับผมต้องรอก่อนครับผมประมาณ31ชั่วโมง ถึงจะเปิดอีกทีนะครับ31นะครับ แล้วก็เมื่อทำการเก็บโทเค็นได้นะครับแล้วก็มาสุ่มตัวนักเตะได้เลยครับตัวนักเตะ ก็จะมีอยู่2ช่องด้วยกันนะครับผมช่องแรกคือ จะใช้โทเค็นที่40นะครับผม ตรงนี้ก็จะได้ตัวนักเตะ OVR สูงสุดที่112นะครับ ตรงนี้ครับก็สามารถดูได้ครับ OVR ที่สามารถจะสุ่มได้นะครับ ก็ต่ำสุดก็อยู่ที่109นะครับ หรือจะได้ต่ำกว่านี้ก็ไม่แน่ใจนะครับตัวนี้จะเป็นการสุ่มนะครับผม ก็คือได้1ตัวนะครับอันนี้จะใช้40โทเค็น ก็สามารถสุ่มได้เลยตรงนี้แล้วก็มาดูอันที่2ครับ อันที่2นี้จะใช้ OV โทเค็นเยอะหน่อยครับจะเป็น500โทเค็นนะครับในการสุ่ม1ครั้งนะครับผม จะใช้ค่อนข้างสูงแล้วก็แต่ OVR ที่ได้นะครับก็จะสูงตามด้วยครับตรงนี้ OVR สูงสุดก็อยู่ที่115นะครับเป็นซาก้านะครับผม แล้วก็ เนี่ยครับไล่ลงมาต่ำสุดนะครับ OVR ที่จะเปิดได้ก็อยู่ที่113นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ OV โทเค็นเยอะหน่อยเป็น500ครับแล้วแต่ว่า เพื่อนๆพี่ๆจะต้องการแบบไหนนะครับถ้าต้องการแบบประหยัดก็ไปที่ช่องแรกครับคือ40 แต่ถ้าอยากได้ OVR สูงหน่อยก็มาที่ 500 ครับ ก็จะใช้เปลืองหน่อย แต่การสำหรับการหาโทเก้นนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยตามไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ อันนี้คือเก็บโทเก้นได้เป็นรายวันแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดู chapter ที่ 2 กันก่อนครับ chapter ที่ 2 ตรงนี้ก็จะเป็นรายวันเช่นกันครับ ตรงนี้ก็คือเก็บโทเค็นเหมือนกันได้ 15 นะครับ ก็คือชนะด่านไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ก็คือเล่นอีเวนต์เป็นเล่นอีเวนต์ทัวร์นาเมนต์นะครับ ด่านนะครับ แล้วก็ chapter ที่ 3 ครับ มาดู chapter ที่ 3 เหมือนกันครับ ชุดตรงนี้เราสามารถเก็บได้ฟรีนะครับผม ส่วนตรงส่วนนี้ก็เก็บนะครับ จะได้โทเค็นมา 10 นะครับ เช่นกันครับ ตรงนี้ก็ทำการเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ในหมวดนี้ต้องขยันเล่นหน่อยนะครับผม เพื่อจะได้โทเค็นมาแล้วก็เอาไปสุ่มนักเตะฟุตบอลโลกนั่นเอง chapter ที่ 4 ก็เช่นกันครับ ตรงนี้ชุดอันนี้จะได้ฟรีมาครับ ก็คือทำการเก็บได้เลย ส่วนเดี๋ยวเราตามไปดูอย่างที่ 2 ครับ ที่สามารถเก็บโทเค็นได้นะครับ คลิก back ไปครับผม ก็มาที่โหมดที่2นะครับ เป็น FIFA World Cup Tournament นะครับ เราคลิกเข้าไปดูได้เลยครับ ตรงนี้คือทำการเล่นทัวร์นาเมนต์นะครับ อันนี้แอดเล่นค้างอยู่ ก็คือมาดูตรงนี้ครับ ที่จะได้นะครับโทเค็นแต่ละรอบนะครับ รอบ 16 ก็ได้ 34 นะครับ รอบ 8 ได้ 38 นะครับ รอบ 4 ก็ได้ 42 นะครับ แล้วก็รอบรองนะครับได้ 46 รอบชิงชนะเลิศได้ 50 นะครับ ทั้งหมดตัวนี้ก็คือนับรวมไปเลยครับว่าจะได้โทเค็นรวมเท่าไหร่นะครับผมก็ทำการบวกกันเองนะครับผม ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นการเก็บโทเค็นของทัวร์นาเมนต์นะครับ ก็คือโทเค็นที่ได้เยอะสุดก็คือในชุดของชุดใหญ่เองนะครับ เป็นชุดของตำนานนะครับผมก็เล่นโทเค็นที่ยากหน่อยก็จะได้โทเค็นที่เยอะ เล่นด่านที่ยากนะครับ ก็จะได้โทเค็นที่เยอะนะครับผม ตัวนี้แอดยังเล่นค้างอยู่นะครับผม ก็ตัวนี้ก็จะได้โทเค็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 2 ช่องทางแล้วนะครับผมที่สามารถเล่นแล้วก็ได้มาสุ่มตัวนักเตะ มาส่วนอันที่ 3 ตรงนี้ คลิกเข้ามาดูครับ ตรงนี้จะไม่มีอะไรนะครับผม ตรงนี้ให้ข้ามไปเลยครับ ตรงนี้จะเป็นบอกแค่กรุ๊ปแต่ละ stage แต่ละตัวแต่ละทีมครับผมว่า A กรุ๊ป B กรุ๊ป C กรุ๊ป D ก็จะเป็นตัวทีมแต่ละทีมนั่นเองนะครับผม อันนี้จะเป็นกรุ๊ป B นะครับ อย่างเช่นกรุ๊ป B ตัวนี้นะครับ ก็จะมีอังกฤษนะครับ สายอังกฤษมีนี่ครับเม็กซิโกครับ มีอเมริกานะครับ มีแล้วก็มีเวลครับ 4 ทีม จะเป็นบอกแค่กลุ่มแต่ละทีมนะครับว่าเป็นทีมอะไรบ้างเท่านั้นเอง ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับให้ข้ามไปเลย เราจะมาเล่นแค่ 2 ตัวนะครับอีเวนต์1กับ 2 ตัวนี้นั่นเท่านั้นเองครับผม 1 เมนูนะครับที่ว่าจะใช้หาโทเค็นนะครับผมก็มาที่โหมดเนี่ยครับถ้วยฟุตบอลโลกนะครับผมกดเข้ามาครับผมถ้วยจิโรเม่นะครับฟุตบอลโลกก็คือตรงนี้ครับ FIFA World Cup นะครับกาตาร์คลิกด้านขวาด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายสุดคลิกเข้ามาครับ ตรงนี้เล่นตรงนี้ให้ครบ3แมตช์นะครับให้ชนะเลิศนะครับก็คือจะได้ตั๋ว ทัวร์นาเมนต์มานะครับของฟุตบอลโลกนะครับตั๋วตัวนี้เราสามารถเอาไปแลกได้ครับ ไปแลก เก็บไว้แล้วก็เอาไปแลกเป็น โทเค็นมานะครับแล้วก็ ไปแลกตรงจุดไหนเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับผมว่าแลกยังไงนะครับก็เมื่อเล่นครบได้ตั๋วมานะครับเขากดมาที่แลกตรงนี้ครับกดที่เมนูตะกร้านะครับ ตรงนี้ก็ปิดนะครับเป็นข่าวสารอีเวนต์ มาตรงนี้ครับหมวดที่2ครับ แล้วก็ไล่ลงมาด้านล่างนะครับ ไล่ลงมาด้านล่างนะครับไล่มาเรื่อยๆครับตรงนี้ครับจะเห็นตั๋วอยู่นะครับ ตั๋วที่ใช้ในการแลกนะครับก็จะมีอันแรกนะครับ กดคลิกเข้าไปดูได้ครับ ก็จะเป็น แลกตั๋วมานะครับใช้450นะครับในการแลกได้2ครั้ง นะครับเราต้องเก็บ ตั๋วไว้สะสมไว้เยอะๆก็จะสามารถแลกได้นะครับตามครบตามจำนวนนะครับผมอันนี้คือใช้ตั๋ว450นะครับ ก็จะได้ OVR นะครับสูงสุดที่115นะครับผม จะตามนี้เลยครับแล้วก็ต่ำสุด นะครับไล่ลงมานะครับลูดลงมาดู ต่ำสุดที่110นะครับ เป็น นักฟุตบอลโลก110ถึง115นั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะได้นะครับเป็นตั๋ว ฟุตบอลโลกนะครับผม เรามาดูเมนูที่2นะครับเมนูที่2ก็จะใช้เยอะหน่อยครับเป็นเมนูตัวนี้ครับตั๋ว700คลิกเข้าไปครับ ก็จะใช้ ตั๋ว700ได้อันนี้จะได้1ครั้งนะครับสุ่มได้1ครั้ง ก็ OVR สูงสุดอยู่ที่116ครับผม แล้วก็ต่ำสุดที่ได้ก็จะอยู่ที่116หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ครับ คลิกตรงคำถามนี้ครับ ก็คือต่ำสุดจะที่ OVR 113 นะครับแล้วก็สูงสุดที่116ครับผมตัวนี้ก็เปอร์เซ็นต์ที่ได้นะครับ116นี่ก็อยู่ที่ 0.98% นะครับที่จะโอกาสที่จะได้นะครับแล้วก็โอกาสเยอะหน่อยก็113ครับ 60% เลยครับผม ตรงนี้ก็จะใช้700ค่าก็คือใช้ตั๋ว700นะครับเดี๋ยวไงพี่ๆเพื่อนๆลองดูกันนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการได้นะครับผมตัวฟุตบอลโลก ก็ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับในการได้ตัวฟุตบอลโลกนะครับผมของเซิร์ฟญี่ปุ่นเซิร์ฟ Japan นะครับก็ ยังไงพี่ๆเพื่อนๆลองดูกันนะครับผมก็ขอบคุณครับ ที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ